ไฮ ซอยไอ้แต่ ตอนแรกบ่าวแก้วว่าว่างนี่เปิด facbook เปิด story ใน tiktok เบอร์เบอร์ป๊อปแต่เพลงเดิมๆเป็น เพลงเดิมๆเปลือว่างนี่ตอนแรกบ่าวแก้วเพลงเพลงเพลงในบ้านเราดังอยู่สี่เพลงนี่ เพลงไอ้ร้อยมั่งเพลงที่หนึ่งเพลงอันตีว่าเพลงตีว่าตัวเด็กอันร้องอันร้องว่าเปลืออยากแดกหมูกระทะ อยากแดกหมูกระทะ อ๋ออันเจอแล้วจะถึงเพลงนู้กังที่ดังอยู่วังนี้ เพลงไอ้ร้อยอะเพลงอันที่ว่าไอ้ตัวยิ่งอันร้องอัน ร้องว่าเปลือโบวิ่งก็ไม่ชอบแดกไก่แต่โบวิ่งชอบแดกหมูทะอือ เดี๋ยวร้องไม่รู้อยากแดกหมูทะหน่อย มาจึงเอาบอกแกว่าแล้วถึงพอพอเวนไปถึงพอเพลงนู้ย่อยว่าย่อย เพลงไอ้ร้อยอะเพลงที่ว่าที่ที่มั่งยองหวางอะที่มั่งร้องว่าในวังที่ควรปรำเธอกินส้มตำบ้างไหม ตอนขี้รั่วเธอน่าทำอย่างไร เพลงเขาได้ยำมาปรีเม็ดแต่ว่าเพลงนู้เบาแกว่าว่าว่าแต่เปือน เพลงไอ้ร้อยที่ว่าร้อยแต่เปือนเพลงงั้นเบาแกตั้งเคยควังมาที่ที่ว่าคนนั่งร้องงั้น ร้องว่าเปลือที่ร้องว่ายามลมโชยมา จกไปแล้วก็แล้วก็แล้วก็แล้วไอ้ร้อยว่ากูออกไม่ถูก มึงอย่าไปร้องและเพลงเขาเชียหมดเพลงเขาว่าจ้าทำมาดีๆ ในในในเต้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 นวองแวที่ ไอ้ร้อยว่าว่าในเต้นวองแวที่ให้กูร้องเออในเต้นวองแวที่ ยาวแฮะอ๋อ ยันตายเบลือๆนึกไว้กับกู